ถ้าพูดถึงเซนส์แรงหรือสัมผัสที่หกที่เด่นชัดในทางโหราศาสตร์ มักจะเกี่ยวข้องกับสัญชาตญาณ การหยั่งรู้และพลังจิตที่สูง ซึ่งราศีที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้มากที่สุด ได้แก่ หนึ่ง ราศีมีน Pisces เซนส์แรงโดยธรรมชาติ เป็นราศีธาตุน้ำที่มีสัญชาตญาณสูงมาก มีพลังจิตที่ดี รับรู้พลังงานรอบตัวได้ไว มักมีลางสังหรณ์แม่นยำและเชื่อมโยงกับสิ่งลี้ลับ สอง ราศีพิจิก Scorpio อ่านคนเก่งรู้ทันเกม มีพลังจิตแรง แฝงไปด้วยพลังลึกลับ มีเซนส์แรงเรื่องอารมณ์และความจริงที่ซ่อนเร้น มักจับโกหกเก่ง สังเกตพฤติกรรมคนได้อย่างเฉียบคม สาม ราศีกรกฎ Cancer หัวใจสัมผัสพลังงานรอบตัว เป็นราศีธาตุน้ำที่อ่อนไหวกับพลังรอบตัว รับรู้อารมณ์คนอื่นได้ง่าย มีลางสังหรณ์แม่นยำเกี่ยวกับคนที่รักหรือสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น สี่ ราศีกุม Aquarius มองการไกล เข้าใจสิ่งเหนือธรรมชาติ มีความคิดล้ำยุค เชื่อมโยงกับสิ่งที่คนทั่วไปไม่เข้าใจ มีเซนส์แรงเกี่ยวกับแนวโน้มของโลกและเทคโนโลยี ถ้าหมายถึงสัมผัสที่หกแบบแม่นยำจริงๆ ราศีมีนน่าจะเป็นตัวเต็ง เพราะมักมีลางสังหรณ์และความสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานรอบตัวมากที่สุด